โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเล่นโหมด GM นั่นเองนะครับผมนะก็กับเพื่อนๆผมนะครับผมนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะฮะ
รู้ลูกออกออกของโลนเลยออกเป็นเบิร์ดเนี่ยที่แบบ
มาแกงไร
หวานบิน
skill ได้ทำเหี้ยอะไรได้บ้างเดี๋ยวทำไมกูมีลูกเสกวะ
โว้วเฮียมนุษย์ยู ตีรัวเฮียตีรัวอีกอะ
ไหนไหนไหนตีโลไหน
เออรัวมากดูดิ
โดนไอ้เหี้ยโดน
ไอ้เฮีย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียมึงปาขวานงี้เลยเหรอไอ้สัตว์
มาดิ
โอ้เฮียกู
มนุษย์ยูระ โอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
มาเลย
มาดิ
โอ้ โอ้ไม่นะท่านี้กูเป็นท่าที่กูเกลียดที่สุดแล้ว
อืม อืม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 เอาแม่งดิเฮียเอาแม่งดิ
มาดิโอ้โหแม่ง
ไอ้สัตว์เก่งแค่ไหนเชียวว่าพวกมึงอ่ะ
ไม่มีตัดเลือดไอ้เหี้ย โมเลนเขาปรับเหี้ยอะไรบ้างวะ มันอยู่ในพุ่มระวัง
อืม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 
ไอ้เหี้ยผลักไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่า
เอาแม่งดิตีมันไอ้เฮียตีมัน
ไอ้เหี้ยแม่งผลักกูไอ้เหี้ย
อื
เฮ้ยมันกัดกานั่นแหละ
ม เฮีย
จื้อไรสับ
เจอกูไอ้เฮียไม่ได้เก่งพวกมึงอ่ะอืมอืมอืม
อืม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 
เฮ้ยเฮียเอาไม่ดิเอาไม่เอากูมากูมากูมาน้อง
ไอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้
สวยเฮีย เอาไม่ดิ เฮ้ยอะไร
เกิน
เอาไม่ดิเฮีย
โอ้โหมันทุบทีเดียวตาย
ไอ้เฮียไม่ได้เก่ง บูบูรัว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 มึงกลัวตีทีนึงไอ้สัตว์อติมาโคตรเร็วเลย เฮีย อะไรอะไร
โอ้ย
อะไรทำไรไอ้สัตว์มาดิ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 เฮียมาดิ
มันมีดูดเลือดอะไรมันมีตัดเลือดที่โหดเกินเหี้ยโมเลน
โมเลนแม่งต้องรอ
มาดิมาดิ
skill หนึ่งก่อนถึงจะยิงได้
เฮ้ยไอ้เฮียมาดิไอ้สัตว์ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
ก็น่าจะควรปรับ
สวัสดีสัตว์
ปรับ
ดูเจ อืมตีป้อมไปเฮียตีป้อมจังหวะนี้แหละ
เอาดิ
หัวนี้
โอ้โหทีเดียว
หัวนี้หัวนี้อืมเฮีย
ทีเดียวหาย
อืมสวยไอ้เฮียมันโคตรน่ากลัวเลยเฮียวีโร่ไอ้สัตว์ วีโร่ปรับใหม่ไอ้เฮียโตกูไม่มีวีโร่อย่างกูอยากเล่นมานานแล้วไอ้สัตว์
ก็มึงไม่ยอมซื้อเองอ่ะมึงดู
ไอ้เฮียเอาดิ
ดูเฉย
มันมันมัน อื
ลิงแม่งทุบกูเดียวล่วงเลย
มอืม อืมอืมอืม เฮีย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  เอาแม่งหมดเอาแม่งหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนลุมกูโดนลุมน้องมาดิมาดิมาดิเฮียพวกมึงอะมาดิไอ้สัตว์
กดตีไม่ได้กดตีไม่ได้ต้องรอ
มาดิเฮีย
skill หนึ่งก่อนมัน bug
โอ้โหโหกระจอกกระจอกไม่ได้เก่งงงไงเฮียอืม
นี่ปักปักแซ่บจัดปักแซ่บเกิน
อืมไอ้เฮียมันมากไอ้สัตว์ มันมากไอ้เฮียตีโคตรรัวเลย อืมเฮ้ยเฮียเฮียเฮียอะไร
โอ้ย เหี้ยโดนผลัก
โอ้
โอ้
โอ้โ
อะไร
เกิดอ่ะเกิดไปเลย
อ้ โอ้
ตีป้อมสวยสวยสวย
โอ้โอ้ โอ้อะไร
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเลย
เรียน
ไอ้เหี้ยกูนึกเฮลิคอปเตอร์ไอ้สัตว์เลย
ปีศาจร้าย
ปีศาจไร ไอ้เหี้ยไอ้แซมมาเนี่ยไอ้แซมเล่นวีโร่ตัวนี้นี่กูบอกเลยโคตรมัน
เบเบดเลยเหี้ยเอ้ย
มาดิเหี้ยพวกมึงอะมาดิกูต่อยสองเลย
อ่า กูจะเอาเบิร์น
เฮ้ยมาดิ
เออ
โอ้ดีโลเกิน
โอ้มันแรงเกินมันแรงเกินไอ้เหี้ยกูไม่
มาดิ มาดิเฮียมาดิเฮียอย่าร้องอย่าร้อง
กูโดน skill เดียวเนี่ย
เฮ้ยเอามึงตายด้วยเหรอเนี่ยเอา
เอาโดนโดนโดน skill เดียวตายเลยอะ
ไม่ใช่เหรอเรียบร้อยไอ้เฮียกระจอก
เนิร์ฟเนิร์ฟเนิร์ฟว่าตั้งมอสครับอย่าลืม
อื
nerf ด้วย
นี่มัน nerf มาแล้วนะบอกเลย
ม
มัน nerf เล่นที่อะไรวะไม่หยุดโกงเกิน
ไอ้เหี้ย อืม
มันลดมันลด damage มา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยแล้วมันมี buff เหมือน
โว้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 
มันมี buff เหมือนกินหน้าด้วยยิ่งฆ่ายิ่งโหดอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกไว้ให้ นี่แหละ ตัวที่แท้จริงอ่ะ
แตกเลยดิเชื่อกูจะยิงตาย
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
กูต้องรอ skill หนึ่งก่อน
อืม เฮียเฮียเฮียกูมันมาก
ไอ้โดนป้อมผลัก
ถ้าไม่กด skill หนึ่งแม่งตีไม่ตาย
มาดิ
โอ้ย
อืมเฮ้ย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  เชี่ยนี่เชี่ยนี่เหลี่ยม
ไอ้โดนแล้วไปนะกูวิ่งเข้าบ้านก่อน
โอ้ยอันติมันไม่ทั่วแมปเหรอ
เอ้ยวิ่งเข้าบ้านก็
พวกแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูกูโดนกูต้องวิ่งเข้าบ้านเลยกันไม่อยู่อ่ะ
พิษมันร้ายแรงพิษมันกัดเซาะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ไอ้เหี้ยพิษกัดเซาะโคตรแรงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาตาย ไอ้เหี้ยพิษพิษร้ายแรงไอ้เหี้ย พิษร้ายแรงตายตายไอ้เหี้ยพิษร้ายแรงไอ้สัส
โมเลนมันเล่นเล่นไม่ได้เหรอ
สามทางไอ้เหี้ยเราสามทางเจ๊ไอ้เหี้ยมันทรมานเรามันเคยทรมานเราแบบไหนทรมานแบบนั้นไอ้
เออ
โอ้
เหี้ย เอาไอ้เหี้ยใครกดหยุดไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ย ไอหยุดเกมนี่
พวกเหี้ยนี่เหลี่ยมเอ้าเอ้า
เอามูเอาโมเลนออกไปเลยนะมันกดยิงธรรมดาไม่ได้นะ
ใช่หรอมันต้องรอ skill อย่างเดียวเหรอไอ้เหี้ยอ้างเปล่าน้องอ้างเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยบันมาก
ใช่ ใช่มันบั๊ก เอา ลองลองเล่นจริงลองลองเล่นดู
ไม่เอาไปลองไปลองให้เป็นตัวซ้ำไง
เขียนว่าเขียนว่าเขียนว่า
เออเจ็บ skill เดียวพอพวกมึงอะไอ้เหี้ยอืมเจ็บเจ็บ
นี่ นี่
ไอ้ กูไม่ตกบ้าน
skill เดียวพอพวกมึงอะไอ้เหี้ย skill เดียวพอไอ้สัตว์อืมเจ็บ
โอ้อย่า
เจ็บอืมอืมเจ็บ
ไอ้เหี้ย
อย่าเอ้ยกูรอด
มาดิ
ดีนะมี recovery พอดีเฮียเกือบไม่รอดแล้ว
เหี้ย skill เดียว
มาดีลิงอ่ะไม่ได้เก่งนะ
skill เดียวก็พอ skill เดียวก็พอมึงไอ้เหี้ย
โอ้ลิงมันทุบ
มาดิเหี้ยเอาตายตายตายไอ้เหี้ย
สามทางเลย <laughs>
เหี้ยเลือดรีไม่ทันเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเหี้ยทรมานทรมาน
ไม่ไม่
คลิปกูยังไม่ถึงสิบนาทีเหี้ยใจเย็นไอ้สัส
เดี๋ยวคิดว่าจะไม่ถึงสิบนาทีใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ย มา
ไอ้
ไอ้ที่นี่
เคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิปไปน้องๆ เฮ้ยเดี๋ยวกูกูขอเองกูขอมาเองไอ้เหี้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยแต่เลย อะไรเหี้ย skill เดียวพอ skill เดียวพอไอ้เหี้ย skill เดียวพอพวกมึงไอ้เหี้ย skill เดียวพอ
อันนี้กูไม่เอาอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ย skill เดียวพอไอ้เหี้ย skill เดียวพอไอ้สัส
ดีทันไหมน่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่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 ไปฟาร์มเลยพี่เดี๋ยวผมขอลองเล่น กับพวกแม่ง skill เดียวพอไอ้เหี้ยกด
เอ้ย
เข้าบ้านไม่ได้
ไอ้เหี้ยโคตรทรมานนะไอ้กูบอกเลย ออกมาแค่คิดว่า skill เดียวพอไอ้สัสอืมอืมโอ้
เราเป็นแพ้เลยเราเป็นแพ้เลย
ไอ้เหี้ย skill เดียวพอไอ้สัสอืมอืมอืมเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
แรงเกิน
ครับ ไม่
ตาย
ไอ้
เอ้ยเหี้ย
สตาร์เบอร์ตีม
อ่ากูให้แกคลิปกูให้แกคลิปอ่ะ
ไอ้สตาร์เบอร์ตีม
ไล่ควาย
แม่งก็เดินมา
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่สตาร์เบิร์ตีมึงแค่ตีบอสไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดูดิ
skill เดียวพอ
ไหนมาดูดิ
โอ้เรียบร้อยบาดีเหี้ย skill เดียวพออ๋อ skill เดียวพอ อืมตายนะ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 โดนเผากูยังกูยังไม่ทันกด ulti เลยเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรรุนแรงอ่ะ
เออกูจะเอาอะไรไม่รอดวะไอ้เหี้ยทาร่ายังยืนไม่อยู่
ไอ้ตัวโคตรโกงเลยตัวเหี้ยเนี่ยแมงก้า
เปิดอติดีเปิดอติเคลียร์คลิป
อื
เออ
ม
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วแรงเกิน
รุนแรงรุนแรงไอ้เหี้ยเอาตาย ไอ้เหี้ย skill เดียวพอน้องโอ้เรียบร้อยว่ะ
กันเลยกันเลยกันเลย
โอ
กันเลย้
ไม่โกรธไม่โกรธ
เอออ่ะกูตายเลยเฮีย
อร่อยยี่นี่
ไอ้เคลียร์คลิปมันดิเคลียร์คลิปมันดิ
โอ้ยเตียคลิปดิเอาเรียบร้อย
กูไม่เคลียร์คลิปอ่ะ
โอเค มันก็ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
กูกากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเน็ตมันเขาบอกว่าเน็ต
ไอ้เหี้ยตัวโคตรโกงเลยเหี้ยมันกล้าแต่โคตรมันโง่ skill เดียวพอเหี้ยไม่ต้อง skill อื่นแล้วแม่งพิษกัดโคตรแรงเลย